ว่านี่เจ้าของร้านแล้วแต่งตัวก็บ่คือเจ้าของร้านซื่อๆ
ของร้าน เออแต่งตัวบ่คือเจ้าของร้านดอกอืมแต่งตัวคือจังไอ้จะไปเตะบอลนี่แหละ
อืม
ในบัญ
ผู้นี่ล่ะไปเลี้ยงกันนี่ส้มตำไก่ย่าง
ในบัญชีนี่หลักเออ
เออตามไก่
นี่
หลักพันล้านพุ่นนี่นี่ระดับเศรษฐีเนาะมาดาม
ย่างไก่ย่างอื้อ ระดับเศรษฐี
เจ็ดแปดล็อกนี่แม่นเบิดเลย
มาดาม แมนเบิร์ดแมนเบิร์ดขาไงอืมขาไง
แบบนี้บ่
ธรรมดาบ่ธรรมดาพี่น้อง
ขาไงอยู่นี่ชุด bodysuit หมอลำ
อืม
ชุดหมอลำฝากหมอลำทุกคณะถ้าคณะใดเอาลายก็คือหลังไม้ได้ เราจะมีทั้งราคาสูงราคาปลีกเพราะว่าเราตัดเองอยู่นี่หมด
อ่าแนะนำมีตัวไหนแนะนำครับผม
อ่าวันนี้คือยังไม่ได้เปิดร้านเต็มตัวเท่าไหร่เนื่องจากว่าหยุดไปสองวันวันนี้คือมาทำงานเพราะว่างานเยอะมากกลัวทำไม่ทัน
เออนั่นเห็นบ่งานเพิ่นหลาย
ดังนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้จัดร้านเต็มรูปแบบเท่าไหร่ แต่ก็จะนำเสนออย่างเช่น
อืม
ชุด bodysuit หมอลำ
ครับ
ชุดแดนเซอร์ชุดชุดแดนเซอร์เนาะชุด bodysuit แดนเซอร์แบบคัดเต้าแบบเต็มตัว นะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหยิบให้ดู
ครับ
อันนี้ก็งามเนาะเราตัดใดนี่จังไดนี่เนาะงามเนาะนี่ที่บ่แม่นเหลืองใส่ อุ้ยเอาติ
ท่านบอกเรียงว่าใส่ในวงการหมอลำเฮานี่มาเบิ่งที่นี่ได้เลย
มาเบิงที่นี่มาเบิงที่นี่ได้เลย
บ่ได้ตัวอันมื้ออื่นยูทูบ
อันนี้นะฮะ
โอ้ย รัชดา
อันนี้ส่วนราคาคอหลังไม้เนาะ ออกสื่อไม่ได้
อ่าครับผม
ออกสื่อไม่ได้ แล้วก็เกาะอกแบบคัดเต้า แบบคนไหนสาวสองคนไหนที่มีร่องอกจากโชว์นม ก็ทักมาได้ ราคากันเองสำหรับหมอลำนะครับสำหรับหมอลำ
มาลาดท่านมานี่มาเขาเอิ้นว่าซอยใดโซนใดเนี่ย่
อา ตึกพาหุรัตพลาซ่า ตึกพาหุรัตพลาซ่านะครับ อ่า อาคารดีล็อกที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไม่ใช่ ล็อกหนึ่งศูนย์เก้าถึงหนึ่งหนึ่งศูนย์
โอ้บ่ธรรมดา
ครับผมธรรมดาครับ ก็มีครบทุกรูปแบบโดยเฉพาะวงการหมอลำแดนเซอร์
ปลายล่าง
เรามีครบครันทุกอย่างเลย
ให้คำแนะนำปรึกษาได้
ได้ครับแม่ปรึกษาได้ครบหมดทุกอย่างครับ แล้วก็ส่วนชุดหมอลำเราก็ยังไม่ ตีในวงการเท่าไหร่ แต่ประเภทพวกชุดการแสดงในหน่วยงานราชการโรงเรียนต่างๆ ก็คือเราก็หนึ่งในพาหุรัตเหมือนกัน
บัดนี้ยังชุดแดนเซอร์นี่ผมสิสั่งสมมุติว่าผมอยากสั่งจำนวนมากสักห้าสิบหกสิบเป็นร้อยเนี่ยทางร้านเรารับไหมครับ
รับรับครับรับรับหมดเลยเพราะว่า
รับหมดโอ้บ่ธรรมดา
ดูจากจักรก็รู้
ครับ
เนาะดูจากจักรก็รู้
จบอยู่ที่เดียวเลย
จุดที่เดียวเลย แล้วก็ทำให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเราผลิตเอง เราไม่ได้รับไปต่ออีกช่วงหนึ่ง
อืม
คือเราผลิตอยู่นี่ให้เห็นเลยว่า นี่คือแหล่งผลิตของพาหุรัตทำให้เห็นอยากได้ทรงไหนสไตล์ไหนคือทำให้เห็นหมดเลยนะครับ
ครับครับ โอ้บ่ธรรมดา
ครับ แล้วก็
ปีที่แล้วก็ได้มีส่วนสร้างสรรค์ในงานโชว์ของซานเหล่าเด้เนาะ
ส่วนต่างส่วนทางสรรค์ ใช่ปีที่แล้วก็สร้างสรรค์ในส่วนหนึ่งเพราะว่าปีนั้นเป็นปีแรกก็จะยังไม่ลงตัวหลายอย่าง
ครับ
แต่ปีนี้ก็ปีที่สองแล้วเนาะ
ครับ
ถือว่าก็ประสบการณ์มาอีกขั้นหนึ่ง
อืม
ปีแรกส่วนผู้เจ้าของร้านคือประสบการณ์นี้อยู่แล้ว แต่ทีมงานประสบการณ์ยังไม่เยอะ แต่พอมาปีที่สองปุ๊บก็คือเป๊ะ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 ไปเลย
ครับ ครับพนักงานเราก็มืออาชีพขึ้น
มืออาชีพขึ้นครับ ก็คือ งานเยอะไม่เยอะสังเกตที่จักรแล้วกัน ตอนนี้ทั้งหมดแปดตัว
ครับ ขอบพระคุณคร
แปดตัวครั
บั
บผมครับขอบคุณมากครับ ทีมงานบอส ทุกท่าน
ครับแม่ชีก็ได้
อาพีท
แม่น